ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OAG Podcast และนี่คือรายการ Law and Life กฎหมายกับชีวิต หลานกุยช่ายกับยายแอนนา ตอนการตั้งชื่อสกุล
คุณยายคะคุณยาย คุณครูที่โรงเรียนบอกว่าหมูแฮมเขาเปลี่ยนไปใช้นามสกุลใหม่ที่ตั้งขึ้นเองด้วยล่ะค่ะ
เอ ยายว่าเขาก็คงมีเหตุผลของเขานั่นละนะกุยช่าย
แต่คุณยายคะ หนูสงสัยว่าเราตั้งนามสกุลใหม่ได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิจ๊ะ มันมีหลักเกณฑ์การตั้งนามสกุลอยู่นะ จริงไหมคะท่านอัยการ
จริงครับ หลักเกณฑ์การตั้งชื่อสกุล หรือที่เราเรียกกันว่านามสกุล การร่วมใช้นามสกุล และการเปลี่ยนนามสกุลมีดังนี้ครับ หนึ่ง ไม่เหมือนหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับพระปรมาภิไธยหรือพระนามของพระราชินี สอง ไม่เหมือนหรือมุ่งหมายให้คล้ายกับราชทินานาม เว้นแต่ราชทินานามของตัวเอง ของบุพการีก็คือพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือของผู้สืบสันดาน เช่นลูกหลานเหลนครับ สาม ไม่ซ้ำกับนามสกุลที่ได้รับพระราชทานจากพระมหากษัตริย์ หรือนามสกุลที่ได้จดทะเบียนไว้แล้ว หรือนามสกุลในฐานข้อมูลทะเบียนชื่อบุคคลและในฐานข้อมูลการทะเบียนราษฎร์ครับ สี่ ไม่มีคำหรือความหมายหยาบคาย ห้า มีพยัญชนะไม่เกินสิบพยัญชนะ เว้นแต่กรณีใช้ราชทินานามเป็นนามสกุล ก็สามารถมีพยัญชนะเกินสิบพยัญชนะได้นะครับ หก ผู้ที่ไม่ได้รับพระราชทานชื่อสกุลหรือนามสกุล ห้ามใช้คำว่าณที่สะกดด้วยนอนเนนนำหน้าชื่อสกุลครับ เจ็ด ห้ามนำเอานามพระมหานคร และศัพท์ที่ใช้เป็นพระปรมาภิไธยมาใช้เป็นชื่อสกุลครับ และมีข้อปฏิบัติเพิ่มเติมนะครับ เช่น คำแต่ละคำที่นำมาเป็นนามสกุล ต้องเขียนตัวสะกดการันให้ถูกต้องตามพจนานุกรมครับ ส่วนคนไทยมุสลิมก็ต้องสามารถยืนยันความหมายและคำแปลได้ครับ วิธีการจดทะเบียนตั้งนามสกุลมีดังนี้ครับ หนึ่ง ให้ยื่นคำขอตามแบบชหนึ่งต่อนายทะเบียนท้องที่ที่ตัวเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน สอง ตรวจบัตรประจำตัวประชาชน สาม ตรวจนามสกุลตามหลักเกณฑ์ สี่ บันทึกในทะเบียนชื่อสกุลตามแบบชสองทับหนึ่ง ห้า ออกหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนชื่อสกุลตามแบบชสอง และ หก มีค่าธรรมเนียมฉบับละหนึ่งร้อยบาทครับ
ทีนี้เอ็งก็หายสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะกุยช่าย
ใช่ค่ะคุณยาย ต้องขอขอบคุณคุณลุงอัยการมากๆเลยค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องสำนักงานอัยการสูงสุด OAGTH กันด้วยนะคะ